สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะทำกระเทียมดำ กระเทียมดำใช้กระเทียมโทน จะทำกระเทียมดำให้ดูนะคะ วิธีทำ ซื้อกระเทียมดำ ซื้อกระเทียมโทนมาเนี่ยสองกิโล อันนี้สองกิโล ตัดก้นให้ขาตัดก้นให้สะอาด เพราะว่าดินมันจะมีตรงก้น ตัดก้นแกะเปลือกกาบของมันออกเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่แกะออกหมด ถ้าแกะออกหมดเวลาทำแล้วมันจะล่อนออกหมดเลย มันจะเสีย ถ้ามันโดนน้ำ เนี่ย ดูแลทำ ไม่ใช่ล้างนะ ไม่ต้องล้าง ไม่ให้โดนน้ำ ค่ะ จะทำให้ดู นี่สองกิโลกระเทียมโทน ช่วงนี้กระเทียมโทนไม่แพง แพงถูกไม่รู้เนาะ เนี่ยกิโลหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ถ้าซื้อที่มันซื้อก็คงจะถูกกว่านี้ หม้อก็ลงทุนซื้อหม้อใหม่มาเลยค่ะ เนี่ย สีน้ำเงิน หม้อหุงข้าว ชาร์ปค่ะ หม้อเก่าพังไปแล้ว ซื้อแบบถูก หม้อเก่าราคา สี่ร้อย ห้าร้อย พังไปแล้ว มันเป็นพลาสติก มันเป็นพลาสติกข้างนอก ฝาแบบ แบบเออแบบกดลงไปเนี่ยไม่ดี ถ้าเราทำกระเทียมดำ เราต้องทำกระเทียมดำ เราต้องใช้ที่เป็นเหล็กทั้งหม้อ ทั้งภายนอกภายในเนี่ย ดีกว่า หม้อใหญ่ ได้สองกิโล ต้องใช้หม้ออย่างนี้ ที่เป็นเหล็ก เพราะว่ามันใช้เวลานาน อย่างนี้จะดีกว่า เพราะว่าทำเสียสองหม้อแล้ว หม้อพังไปสองหม้อแล้ว นี่ค่ะ ทำแบบนี้ แล้วก็ไม่แพงหม้อนี้ประมาณ หกร้อย หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบก็ตีไปเจ็ดร้อยบาท ใช้คุ้ม ไม่ได้ทำยุ่งยากนะคะกระเทียมดำ แต่ว่าใช้เวลานาน มันก็เลยแพง คนที่ว่างมีอะไรทำให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายทำ ที่อยู่บ้านว่างๆแต่ถ้าคนมีงานทำก็ไม่มีเวลามาเช็คมาตรวจ มาทำ มันต้องใส่ใจเขาดูแลเขาถนอมฟูมฟักเขาอย่างดี ใช้เวลา ตอนเริ่มแรกน่ะ ซื้อเขามากินกระปุกนิดเดียวห้าร้อยบาท ซื้อมากินห้าร้อยบาทแป๊บเดียวก็หมด นี่ก็เขาก็ไม่ยอมบอกเราหรอกสมัยก่อนมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่รู้เรื่องยังดูไม่เป็น ก็ซื้อมาก็เห็นเห็นกระเทียมดำปุ๊บ ก็บอกแฟนทันทีว่าโอ้ฉันทำเป็นฉันรู้ฉันรู้ ฉันรู้ ทำแบบไหนฉันรู้ ฉันก็ทำเอาไปคั่วไฟเลยค่ะอ่ะก็เสียไป หนึ่งกิโลเอาเสียไปแล้วรอบใหม่ ฉันก็ทำใหม่อีก เอาไป หุงกับน้ำผึ้งค่ะ ทดลองหุงกับน้ำผึ้ง เสียอีกเละทิ้งหมดอีก แล้วก็ ทำ เสียไปสามรอบรอบที่สี่อีกไหม้หมดเป็นถ่านหมดทุกชิ้น ไม่ได้กินอีกรอบที่ห้าเละเป็นน้ำอีก ค่ะ ทำเสียประมาณเกือบสิบกิโลค่ะถึงได้ ถึงได้ทำเป็น เราตอนนั้นยังไม่มี YouTube เราก็ทำทำเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าอยากอยากทำกิน แล้วก็คิดว่า เอาซื้อวิชา ทำไปเรื่อยๆทำทั้งทำทั้งกระเทียมหัวใหญ่แล้วก็ทำกระเทียมโทนด้วยค่ะทดลอง เป็นไหม้เป็นถ่านเลยค่ะมันมันก็เป็นมันแห้งแห้งแห้งไปกลายเป็นถ่าน แข็งปักเลยอ่ะ ต้องมีวันอีกนะว่าทำกี่วันกี่วันถึงจะได้เราก็จดสถิติไว้ ปรากฏว่า ถ้ากระเทียมโทนเนี่ย ใช้เวลาสิบสี่วันนะคะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันสิบสี่วัน แล้วคุณจะต้องตรวจเช็คทุกวัน คุณต้องเช็คเช็ดน้ำฝาหม้อเนี่ยพอคุณทำไปมันจะมีน้ำคุณต้องพยายามหมั่นเช็คอย่าให้น้ำหยดลงใส่โดนเนื้อกระเทียมเด็ดขาด พยายามหมั่นมาดูนะคะ ตั้งไว้เลยเนี่ยสิบสี่วันค่ะไม่ต้องไปแตะต้องเขา ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่เทกระเทียมใส่หม้อก็พอแล้ว เทกระเทียมใส่ เทกระเทียมใส่ มันเป็น มัน เรียกว่านึ่งหรือเปล่า มันเกือบ เกือบเต็มหม้อพอดีเลยเนี่ย ก็ เอาใส่หม้อ ปิดฝา แค่นี้ ใส่หม้อปิดฝา ปิดฝาไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เอากระเทียม เอากระเทียมใส่ไปในหม้อแค่นั้นค่ะ กระเทียมใส่ในหม้อ ปิดฝา แล้วก็ เสียบปลั๊ก แค่นี้ กดสวิตช์ แค่นี้แหละค่ะ คุณก็ ทำแค่นี้ แค่นี้เองค่ะ ทิ้งไว้สิบสี่วัน แล้วเราก็หมั่นมาดู หมั่นมาเปิดฝาอย่าให้มีน้ำลงมาในหม้อ นะคะ จะให้ดูเนื้อเนื้อกระเทียมที่ทำแล้วมันเป็นที่เขาเรียกกระเทียมดำเนี่ย เพราะ มันเป็นสีดำเนื้อมันเป็นสีดำ เราเก็บเราทำเสร็จแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะว่าเราเรากินไม่หมดง่าย เนี่ยกระเทียมดำแล้วก็ทำบ๊วยดอง นะคะ เนี่ยมากระเทียม จริงใจไม่ได้จริงโจ้นะจ๊ะ ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมให้ผู้ชมเลยค่ะ เนี่ยของจริง อืม เด้อพี่น้องเด้อรอเพิ่งเด้อค่ะเด้อ เออ เผยแผ่สูตรให้เคล็ดลับ เนี่ย เนี่ยสามอย่างค่ะพี่น้อง นี่กระเทียม กระเทียมกีบ เนี่ย ทำกระเทียมดอกทำกระเทียมดำ ข้างในเขา ข้างในเขาก็เป็นนิ่ม จะเป็นสีดำ กระเทียมดำ ทำได้นะไม่จำเป็นต้องมีกระเทียมโทนกระเทียมธรรมดาก็ได้ เก็บตู้เย็นไว้ เก็บตู้เย็นจะใส่กันชื้นนะคะ อยู่ในตู้เย็นใส่กันชื้นค่ะ ทำเยอะแล้วก็กินไม่ทัน นี่ทำไปแล้ว เนี่ยอีก เนี่ย เนี่ยที่ทำไปแล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้ได้สีอย่างนี้กระเทียมโทน เก็บไว้ตู้เย็นอันนี้สองปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยมันจะนิ่มอย่างเงี้ยอันนี้โดนน้ำมันจะนิ่มอย่างนี้ อันนี้ไม่โดนน้ำมันจะรูปทรงสวย แกะมาแล้วเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ เนื้อกระเทียมดำ หวานเหมือนน้ำผึ้งเราเข้าใจว่าเขา เขาใส่น้ำผึ้งหรือเปล่าทำไมมันหวานอย่างเงี้ย ทดลองค่ะ ลองผิดลองถูกสิบกิโล สิบกิโลไปค่ะ เพราะว่าเขาไม่ยอมให้วิชาเขาไม่ยอมให้ความรู้เพราะเขาต้องการขาย หรือให้ความรู้เขาเป็นคนโง่เขาว่าอย่างนี้ยอมเป็นคนโง่ค่ะ นี่ค่ะ เราทำเยอะทำทีหนึ่งสองกิโลกินคนเดียวไม่หมดก็เอาไปถวายพระ พระท่านก็ฉันเป็นปรมัตถ์ได้แล้วก็เป็นยาให้ท่านได้ด้วย เนี่ยอร่อยอะกินวันหนึ่ง สองสองหัว นี่แกะแกะเอาแต่เนื้อแล้วเพราะว่าพื้นที่ตู้เย็นไม่พอ มันเยอะก็เลยแกะเอาแต่อย่างนี้ เนี่ย แล้วก็ เอาไปถวายพระส่วนที่เราจะเอาไปถวาย จะทำทำน้ำพริกกระเทียมดำก็ได้นะคะ แต่ว่าเรากินอย่างนี้เป็นยาเลย อืม มันหวาน หวานหอม อร่อย ประเทศต่างประเทศก็ทำขายแพงนะ ก็ทำบดบดละเอียดเป็นน้ำเลยอ่ะ เคยเห็นในช่อง YouTube รู้สึกว่าเป็นอิตาลีหรือฝรั่งเศสเนี่ย เขาเขาบดเป็นเป็นน้ำเป็นครีมเลยค่ะ เรากินอย่างนี้เราก็รู้ปริมาณว่า เรากินกี่เม็ดกี่เนี่ย กินเข้าไปแล้วมันชุ่มชื้นมัน มันเหมือนมันละลายเสมหะละลายอะไรในในใน ระบบหายใจเรา เพราะยิ่งจนนี้โควิด น้ำประปาก็คลอรีนเยอะ อะไรก็มีแต่สารพิษหมด คลอรีนเยอะเพื่อเพื่อเพื่อให้เราล้างให้เราอาบ สงสัยจะฆ่าเชื้อไอ้ โควิดนี่แหละสะพานเนี่ย ทำนะทำกินนะเราบอกหมดสูตรเลยเนี่ย ก็ทำทำกระเทียม เนี่ยกระเทียมหัวใหญ่ กระเทียมกลีบทำทำแล้วก็ได้เหมือนกัน ใช้เวลาสิบสี่วันเหมือนกัน สิบสี่วันนะคะอย่าให้โดนน้ำนะคะ ไม่งั้นกลีบมันจะไม่สวยถ้าคุณจะทำขายเนี่ยห้ามให้น้ำหยดเพราะว่ามันจะไม่สวย มันเปียกน้ำมันจะดำ เนี่ย อันนี้คือส่วนที่เปียกน้ำนะคะเราแกะ แกะ จากเปลือก เวลาเขาทำขายอ่ะเขาก็จะนับเม็ดขายนับหัวขายก็หัวแห้งๆอย่างเงี้ย นับขายใส่ถุงมันก็สวย แต่ที่มันโดนน้ำเนี่ย มันก็ไม่ได้เสียคุณภาพ น้ำเหงื่อจากเหงื่อของกระเทียมนี่แหละเพราะมันอบมันเกิดมันร้อนมันก็เกิดไอไอน้ำนะคะ เก็บไว้เหมือนเดิม เอาวางไว้ใกล้ใกล้มือหน่อยก็ดีไม่งั้นก็ลืมกินเนี่ย ลืมหมดว่าเอาไว้ตรงไหนเนี่ยว่าจะเอาให้ท่านผู้ชมได้ชม เนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย ยาโดบ ยาโดบคุณผู้ชาย ตื่นมาตอนเช้ากินสัก สี่ห้าเม็ด ก็ เข้าท่าแล้ว อย่าลืมนะ เอาหม้ออย่างนี้นะ หม้อ เป็นเหล็กเหล็กข้างนอกข้างใน เป็นพลาสติกข้างนอกน่ะมันร้อนนานๆไปมันร่อนหมดเลยค่ะมันร่อน ยกขยับออกไปทำได้แค่ สี่หม้อสี่ครั้งอ่ะ หม้อเสียร่อนหมด ปลั๊กไฟไม่ไม่เสียหรอกแต่ว่ารู้เลยว่า มันมันกรอบมันร่อน เราก็ทิ้งอันตรายเนี่ยซื้อหม้อใหม่มาทำให้ ท่านผู้ชม เพื่อนที่ดูเราให้ได้ความรู้ให้ทำนะ ภาษาไทยบ้านๆ ขอบคุณค่ะอย่าลืมทำนะคะ กระเทียมดำกระเทียมดำ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะทำได้นะ ทำกินทำได้ทำอร่อย โอ้น่ะเยอะดูสิเก็บไว้ทุกมุม เก็บไว้ทุกมุม จบด้วย กระเทียมดำ ปอกเปลือกแล้วดีกว่า สิบสี่วันอย่าลืม สิบสี่วันท่านกินได้ ท่านทำกินได้สิบสี่วันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ